ไปกันครับ RTX สามศูนย์หกศูนย์ Ti สวยๆ นี่ ดินทองสวยๆ งามๆครับ ขอบคุณลูกค้านะครับ ที่รับน้องไปดูแล ฝากดูผลงานของน้องบนช่อง YouTube ด้วยนะจ๊ะ ถ้าใครชื่นชอบในตัว RTX สามศูนย์หกศูนย์ Ti ใบนี้ โอเค ใส่เข้าไปในนี้ก่อน ซองสำหรับใส่การ์ดจอ โดยเฉพาะเนื้อหนา นุ่มแน่น แน่นๆไปก่อนชั้นหนึ่งนะครับ อีกหนึ่งชั้นจัดไป ผิดด้านแน่ ต้องด้านนี้ดิ คู่นะครับผม โอเค มานี้ ชึบ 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 ปึ๊บ ชึบ ปึ๊บ ปึ๊บ ชึบ ปึ๊บ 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 งามๆครับ งามๆ กับบัฟเฟิลสีดำ เทาเข้มดำ ก็ออกดำนั่นแหละ แน่นแน่นแน่น ดูด้านคลิปด้านบนเลยได้ นุ่มอยู่ นุ่มๆ แน่นๆ วางลงไปในนี้ ที่บุนุ่มๆไปแล้ว จวบ เห็นชัดกว่าเนาะ นุ่มๆไป ใส่เข้าไป ใครชอบเล่นเกมด้วยจอยบ้างครับ ผมเป็นคนหนึ่งในนั้นเพราะว่า ผมปวดไหล่ แต่ไม่ใช่ผมไม่ชอบเล่นด้วยคีย์บอร์ดนะ ผมก็ชอบเล่นด้วยคีย์บอร์ดกับเมาส์มาก แต่ว่าด้วยสุขภาพร่างกายอายุอะไรเงี้ย มันเจ็บไหล่ เจ็บข้อศอก ด้วยพื้นที่มันไม่ได้เยอะมากด้วย ถ้าแบบโต๊ะมันได้ใหญ่ๆ เก้าอี้มันได้แบบอำนวยเงี้ย ว่าเล่นด้วย จอยหรือเล่นด้วยคีย์บอร์ดดีๆ เมาส์ดีๆ ราคาสูงๆหน่อย พูดราคาไม่ได้หรอก ต้องพูดเรื่องคุณภาพเนี่ย คุณภาพสูงๆ ก็ work หมด ผมว่านะ อืม แต่โดยรวมก็ชอบทั้งคู่ครับ ทั้งจอยทั้งคีย์บอร์ด จอยก็ดี มันไม่ต้องยกข้อศอกตลอดเวลา ขึ้นมากดปุ่มก็แกะก็แกะมันก็เอามือไปไว้ ที่อื่นได้แล้วก็ กดก็แกะก็แกะก็แกะได้ ส่วนจอยที่ชอบก็จะ ออกสไตล์แบบ Xbox นะครับ แต่ตอนเด็กๆก็เล่นจอย PlayStation นะ ก็ถามว่าชอบไหมก็ work ครับ ชอบ พอเดี๋ยวนี้ก็เล่นเป็นจอย Xbox เพราะว่าถึก ถึกจริงนะจอย Xbox เนี่ยโคตรถึกเลย สามหกศูนย์อะตอนนั้นอะ จอยถึกมากเลย โคตรแน่นนะครับ แน่นแบบ แน่นปักเลยนะ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุน Gling-Computer มาเสมอนะครับ ใครจะมาเล่น Enshrouded ด้วยกัน มี Dedicate Dedicate Server ของทาง จี บี ไม่รู้เขาเปิดให้รับเล่นนะครับ รับคนได้เยอะอยู่นะ มาลุยด้วยกันเล่นไปด้วยกันนะครับ เพลินๆนะครับ เข้ามาใน Discord ได้พูดคุยกันได้ ปรึกษาเรื่องคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ถุงมือเนี่ย แป๊บเดียวเองหนาๆเนี่ย ดูดิขาดหมด นิ้วออกมาสามนิ้วแล้วเนี่ยทำไมวะ น่าจะถึกกว่านี้นะเนี่ย โอเค คลิปนี้ก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมากเลย ผมแพ็กการ์ดจอ ใครสนใจดูสินค้าได้บนเว็บไซต์ Gling-Computer ครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ สำหรับวันนี้ เอ้ย คลิปนี้ สวัสดีจ้ะ